มาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพามางานวันเกิดน้องเปรมนะจ้า มาสนุกด้วยกันจ้า
ยังไม่อยากดูเลย
มาถึงงานแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆดูสิ เพื่อนๆบางคนก็มาแล้วน้องเพนก็มานะจ๊ะนี่น้องเพนจ้า น้องเพนโอ้ดูขนม
หวานหวานเหมือนคนเลยนะคะ
<laughs> หวานเหมือนคน น้องเพนเอ่อกับ
หวานฉ่ำค่ะหวานฉ่
ขนมชั้นแล้วก็สมัยด้วยจ้ะน้องสมัยทำนี่นะจ๊ะจับขนมจีนนี่จ้ะสวยที่สุดในอังกฤษนะจ๊ะ
ำสวยสุด
คนนี้ละจ้ะนี่นี่สมัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเนี่ยสวัสดีจ้า อันนี้แค่เริ่มต้นนะจ๊ะเพื่อนๆนี่
เขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับ นี่ก็เขียวเล็บก็เขียว
ขนมชั้น ขนมชั้นแล้วก็ขนม
ลิปสติกไม่เขียว
ขนมจีนจ้ะโอ้ยเห็นเห็นแค่นี้ไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาชมเอ่ออย่างอื่นกันเลยจ้า นี่บรรยากาศในครัวนะ
สามโมงกลับบ้าน
นี่เนาะอย่าง
จ๊ะ สาวๆเจอกันนะจ๊ะ
พี่นาง
มันอยาก
เอาแม่
น้ำตาล
เดี๋ยว
น้ำตาล
ไม่มีหรอกเจ๊มีแต่ดันทั้งนั้นแหละ
มีแต่ทั้งนั้นแหละอะไร
แต่ว่าเอ่อพอออกมา พี่ต้อย
คนสับมะละกอก็สับไปจ้า
เงียบเลยนะ เอาเนี่ยก็
มะละกอวันนี้ของโปรดจ้ะเพื่อนๆดูสิอืมสุดยอด
หน่วยบักใหญ่ได้จ้ะเด้อ
หน่วยมักใหญ่นะเห็นไหมจ้าเพื่อนๆจ้า ดูสิ ไป
หน่วยนี่พันหนึ่ง
เออลูกเนี้ยพันพันบาทนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยพันบาทจ้ะ ดูสิจ้าช่วงนี้กำลังสับมะละกอลูกละหนึ่งพันบาทนะจ๊ะเพื่อนๆ
แต่ว่าไม่เคยแพ้ ตอนนั้นดันแพ้แล้วก็กลับมากินอีกก็ไม่แพ้
ดูสิ อืม จะอิ่มกันไหมเนี่ย
ช่วงร่างกายด้วย
มีลูกเดียวใช่ไหม
อิ่ม ตำเผ็ดๆเข้มๆเนาะ
ใช่
<laughs> มีลูกมีลูกเดียวนี่แหละจ้ะเพื่อนๆลูกละหนึ่งพันบาทจ้ะเพื่อนๆ
จัดวัน
อืม อืม ดูหน้าดูหน้าคนฝานมะละกอซะก่อน
เลยโอกาสไปอย่างอย่างมองกัน
หวานหวานกรอบกรอบ
เออทั้งกรอบทั้งหวานจ้ะ เนี่ยจ้ะอืมกินกับขนมจีนเนาะกินกันหลายๆคนโอ้บอกคำเดียวว่าแซ่บ
เลย
แซ่บมาก
มัน
เนี่ยจ้ะสาวไทย เอ่อแม่บ้านไทยหรือสาวไทยในอังกฤษเจอกันก็แบบนี้ละจ้ะนานๆเจอกันทีดูสิจ้ะคุยกัน คุยกันอย่างสนุกสนานอาหารก็
ท้อง
พร้อมเกือบจะหมดแล้วละจ้ะเพื่อนๆดูมีปอเปี๊ยะด้วยปอเปี๊ยะ
อันนี้ ดูสีซะก่อน
แล้วก็มีส้มตำ
จะไหวไหม
อืมส้มตำจานนี้เผ็ดน่าดูเลยจ้ะเพื่อนๆ
โอ้ยแดดๆอย่างนี้แซ่บ
ส้มกินกินไม่ได้หรอกเผ็ดอันนี้ของของส้มกับเพื่อนๆที่กินไม่เผ็ดนะจ๊ะใส่พริกเม็ดเดียว นี่จ้ะแล้วนี่ปอเปี๊ยะน้องน้องวันทำมาใช่ไหม
แบบมีเยอะ
น้องวันทำมาเธอทำเธอทำอาหารขายอยู่ที่เอ่อร้านผับนะจ๊ะอาหารไทยจ้ะ เนี่ยจ้ะเธอทำอร่อยมากแล้วเจ้าของผับก็อยากให้เธอไปทำอาหารไทยขายเกือบทุกเกือบทุกร้านนะจ๊ะอยู่ที่เนี่ยอยู่แถวเนี้ย ดูดูนี่นี่เธอนะจ๊ะเธอนี่น้องวันจ้ะ นี่น้องวันจะทำอาหาร ทำอาหารไทยขาย เป็นคนขยันจ้ะแล้วก็สวยด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ
จ้ะขยัน แล้วนี่ฝีมือเธอทำปอเปี๊ยะนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ มามาจ้ะเพื่อนๆมาทานด้วยกัน กุ้งจ้ะเพื่อนๆ กุ้งแน่นๆ
เดี๋ยวกินก่อน
นี่จ้ะ กุ้งก็มี
เหมือนแบบจริงจังอ่ะ
แน่น
เชื่อเลย
ปลาหมึกก็มีนะจ๊ะปลาหมึก
เกือบเชื่อแล้วเกือบเชื่อแล้ว
นี่จ้ะ
ถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนก็อาจจะเชื่อ
ส้มตำ
โอ้โห
แตง นี่แหละจ้ะเพื่อนๆที่งานนะจ๊ะสนุกสนานมาก ส้มต้องตัดเสียงออกจ้า เพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์จ้ะเพื่อนๆ สาวๆทุกคนสนุกสนานมากเลยจ้า คนไทยในต่างแดนก็อย่างนี้แหละจ้ะ พอได้มีงานปาร์ตี้แล้วก็เจอกัน ก็สนุกสนาน หายคิดถึงบ้านเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะพองานปาร์ตี้หยุดก็คิดถึงบ้านต่อไปจ้ะ แต่ถ้ามีงานแบบนี้ ลืมคิดถึงบ้านเลยจ้ะเพื่อนๆ ได้กินอาหารไทย ได้พูดไทย ได้เจอกับคนไทย แบบเนี้ยบอกคำเดียวว่าเหมือนขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นเลยจ้ะเพื่อนๆเอ่อชุดทุกคนก็สีสันแจ่มใสมากเลยจ้ะ แต่เจ้าภาพวันเกิดใส่ชุดสีแดงนะจ๊ะ สีแดงเลือดหมู ถ้าส้มพูดผิดก็ขอโทษนะจ๊ะ ก็ส้มก็คิดว่าสีแดงเลือดหมูนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ สนุกไหมจ๊ะ ส้มก็เลยต้องพากเอานะจ๊ะเพื่อนๆ เอาเสียงออกก็เพลงมันมากๆเลยจ้ะ เป็นเป็นดนตรี แล้วก็เต้นกัน เต้นกันแบบสนุกสนานลืมแก่ไปเลยจ้ะ ส้มก็ลืมลืมว่าตัวเองแก่เลยจ้าเพื่อนๆ
ฮัลโหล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 
ที่นี่ที่ไหนคะ
ฮัลโหลที่หนึ่งสองสามสี่
ฮัลโหลฮัลโหลเข้ามาข้างในค่ะ
เอาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ปาร์ตี้
ของรางวัลอยู่ไหน ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเจ้าภาพนะคะจะมีของขวัญรางวัลพิเศษสำหรับคนที่มาร่วมในงานวันนี้นะคะ
อ่ะเป็นมีสองรางวัลนะคะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
อันนี้รางวัล
อันนี้ก็คือคนสุดท้ายเนี่ยได้
ค่ะ
มีออก
เอาคนสุดท้ายซะนะ
แล้วยังไงอ่ะหลังจากหลังจากที่ค่อยจับแล้วจับต่อไหม
ใช่ใช่ใช่คนสุดท้ายที่อยู่ในนี้คือได้นะคะ โอเค
ถ้าจับใครออกก็จะ
ไปเริ่มเลยนะไป
ฉันออก
ขอให้จับคนอื่นได้
จับฉันออก
Happy birthday to you. Happy birthday, dear friend. Happy birthday to you. Yay! Thank you, thank you. มีพบก็ต้องมีจากจ้าเพื่อนๆ ทำไงได้อ่ะ งานปาร์ตี้ก็ต้องมีวันเลิกลานะจ๊ะ สนุกมากจ้า ขอบคุณเจ้าภาพน้องเปรมนะจ๊ะ ที่ชวนพี่ส้มจ้า และขอบคุณน้องๆทุกคนที่เออเป็นกันเองกับพี่ส้มด้วยจ้าเออพี่ส้มก็ต้องเอาเสียงออกนะจ๊ะ ก็กลัวติดลิขสิทธิ์ ก็พากเอานะจ๊ะเพื่อนๆ พากเอาก็ชอบจ้า ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะเพื่อนๆ เสียงก็แหบแห้งเมื่อคืนนี้ ปล่อยแก่มากไปหน่อยจ้า ทุกคนก็สนุกมาก ส้มปล่อยแก่นะจ๊ะ ปล่อยมากเกินไป ก็เลยเป็นแบบนี้ ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ น้องเปรม ขอให้มีความสุข สุขสันต์วันเกิดจ้า ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะจ้า และขอบคุณที่เป็นขวัญใจของคนไทยในอังกฤษนะจ้า เป็นขวัญใจของคนไทยในอังกฤษได้อย่างดีเลยจ้า แล้วทุกคนก็รักน้องเปรมมากๆเลยจ้า แล้วก็ทุกคนก็ไม่อยากจากด้วยจ้ะ แต่ก็นั่นแหละที่อย่างที่บอกนะจ๊ะ มีพบก็ต้องมีจาก ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านที่ชมวิดีโอนี้จงโชคดี แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า love love กันทุกๆท่านนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า love love จ้า บ๊ายบาย หวัดดีจ้า